คุณเคยสงสัยไหม จิตใจของคุณกำลังคุยอยู่กับใคร มีสิ่งหนึ่งที่คนเราทุกคนนั้น ต่างก็เคยรู้สึกในช่วงเวลาของชีวิต นั่นก็คือการได้รู้สึกถึงตัวตนของตัวเอง การรับรู้ถึงตัวตนนี้ ดูเหมือนเป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติ เป็นส่วนหนึ่งของการมีอยู่ของเรา จนเรามักที่จะลืมตั้งคำถามกลับไปว่า จริงๆ แล้วนั้น ตัวตนนี้คืออะไรกันแน่ เมื่อเราเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง ว่าตัวฉันนั้นคือใคร และแท้ที่จริงแล้ว เรากำลังพยายามเข้าใจอะไรอยู่กันแน่ และคำตอบของคำถามนี้ก็ไม่ได้ง่าย ไม่สามารถตอบกลับได้ในทันที มันไม่ได้เป็นคำตอบที่ถูกเตรียมเอาไว้แล้วล่วงหน้า หรือสามารถที่จะอธิบายได้ ด้วยถ้อยคำธรรมดาอย่างง่ายๆ นั่นก็เป็นเพราะว่ามันต้องการการเดินทางเพื่อค้นหา โดยเป็นการเดินทางที่ลึกซึ้งเกินกว่าความคิดและอารมณ์ การเดินทางที่เลยพ้นจากอัตลักษณ์ที่เรานั้นได้สร้างขึ้นมา นับเป็นเวลานานหลายปี การเดินทางที่ทำให้เราต้องตั้งคำถาม กับการรับรู้ความเป็นจริงของเรา และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือ เป็นการตั้งคำถามกับแก่นแท้ของตัวเราเอง ตัวตนที่เราเคยรับรู้ ตัวตนที่นิยามความเป็นเรา ขับเคลื่อนเรา และทำให้เราเชื่อมโยงกับโลกภายนอกนั้น ดูจะเป็นสิ่งที่มั่นคง และเป็นสิ่งที่ไม่อาจปฏิเสธได้ แต่เมื่อใดก็ตาม ที่เราได้มองให้ลึกลงไป มองเข้าไปให้ชัดเจนยิ่งกว่าเดิม ตัวตนที่ว่านี้มีอยู่จริงอย่างที่เราคิดหรือไม่ บางคนอาจตั้งคำถามว่า แล้วทำไมเราต้องตั้งคำถาม กับสิ่งที่เป็นพื้นฐานขนาดนั้นด้วย ทำไมจึงจะต้องสงสัย ในสิ่งที่เราคิดว่าเรารู้จักดีอยู่แล้ว ความจริงนั้นก็คือ ตัวตนที่เราใช้เป็นหลักยึดเหนี่ยวในชีวิต มันมักจะฝังแน่น จนเราไม่เคยคิดที่จะตั้งคำถามกับมันเลย และเมื่อใดที่เรากล้าที่จะตั้งคำถาม สิ่งพิเศษก็จะเริ่มเกิดขึ้น เราอาจได้ค้นพบว่า ตัวตนที่เราคิดว่าเราเป็นนั้น มันไม่ได้มั่นคงอย่างที่เคยเชื่อ และสิ่งที่อยู่เบื้องหลังตัวตนนี้ ก็อาจจะลึกซึ้งและมีสิทธิเสรี เกินกว่าที่เราเคยจินตนาการไว้ก็ได้ แล้วตัวคุณนั้น เคยหยุดอยู่นิ่งๆ เพื่อสังเกตการไหลเวียนอย่างต่อเนื่อง ของความคิดในจิตใจบ้างหรือไม่ เมื่อความคิดหนึ่งผุดขึ้น อีกความคิดก็ตามมาอย่างต่อเนื่อง โดยที่เราแทบไม่ทันได้สังเกต โดยความคิดต่างๆเหล่านี้ มักมีความเกี่ยวข้องกับตัวตน เช่นตัวฉันคือใคร ฉันชอบอะไร ฉันต้องการอะไร หรือฉันเคยทำอะไรมาแล้วบ้าง แต่คุณเคยคิดบ้างไหมว่า ตัวตนที่ปรากฏอยู่ในความคิดเหล่านี้ แท้จริงแล้วมันคืออะไร มันถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างไร ความเชื่อที่ว่าคุณคือตัวตนนั้น แท้ที่จริงแล้ว คือเรื่องเล่าที่จิตใจสร้างขึ้น ตั้งแต่เราเริ่มมีความทรงจำและประสบการณ์ จิตใจก็เริ่มสานเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเราเอง เกี่ยวกับสิ่งที่เราคิดและรู้สึก แต่หากเมื่อมองเข้าไปให้ลึก คุณก็จะเห็นได้ว่า ตัวตนที่จิตใจสร้างขึ้นนั้น แท้จริงแล้วเป็นเพียงชุดของความคิด อารมณ์ และภาพลักษณ์ต่างๆ ที่เชื่อมโยงสืบเนื่องต่อกันมาตามกาลเวลา มันเหมือนกับเป็นบทหนึ่งในหนังสือ ที่ไม่มีผู้แต่งที่แน่นอน ไม่มีทิศทางอย่างตายตัว มันเป็นการไหลของเรื่องราว ที่จิตใจเล่าให้ตัวเองฟังเท่านั้น หากคุณเคยหยุดเพื่อสังเกตจริงๆ คุณก็จะพบว่า ไม่มีตัวตนที่เป็นศูนย์กลาง ทุกสิ่งล้วนอยู่ในสภาวะของการเปลี่ยนแปลง เป็นความต่อเนื่องของความคิด อารมณ์ และการรับรู้ที่ไม่เคยหยุดนิ่ง โดยในทุกประสบการณ์ที่เข้ามาใหม่ เราจะเพิ่มชั้นให้กับเรื่องราวของตัวตน และหากคุณลองไตร่ตรองดูให้ดี คุณก็จะพบว่า ในแต่ละช่วงเวลา ตัวตนนั้นเปลี่ยนแปลงได้ คุณอาจรู้สึกมั่นใจในขณะหนึ่ง แต่กลับรู้สึกหวั่นไหวได้ในอีกขณะหนึ่ง ความรู้สึกและความคิดเหล่านี้ต่างหากที่ประกอบกันขึ้นมา เป็นสิ่งที่คุณเรียกว่าตัวฉันเอง ดังนั้นตัวตนจึงเป็นเพียงภาพลวงตา เป็นโครงสร้างทางจิตที่ถูกสร้างขึ้น เพื่อทำให้ประสบการณ์ของการมีตัวตนดูต่อเนื่อง เป็นเรื่องราวที่จิตใจสร้างขึ้น เพื่อทำให้รู้สึกได้ว่า มีความมั่นคงและเชื่อมโยง กับสถานการณ์ต่างๆรอบตัว และถ้าตัวตนเป็นเพียงสิ่งที่จิตใจสร้างขึ้น เป็นเพียงโครงสร้างชั่วคราวที่เกิดขึ้น และหายไปได้ตามกาลเวลา แล้วอะไรกันที่ยังคงอยู่ แล้วเราคืออะไรจริงๆ เมื่อเราละวางจากเรื่องราวที่จิตใจสร้างขึ้นมา นี่แหละที่คือจุดเปลี่ยน โดยเมื่อเราเริ่มตั้งคำถามกับความมั่นคงของตัวตน เราจะเริ่มเปิดพื้นที่ให้ความเข้าใจใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้องกับตัวเราเอง และเมื่อทำเช่นนั้น เราก็จะเริ่มตระหนักได้ว่า ตัวตนที่จิตใจสร้างขึ้นนั้น มีอยู่เพียงเพราะเรายึดมั่นในมัน ซึ่งแท้ที่จริงแล้ว เราไม่ใช่สิ่งที่จิตใจสร้างขึ้น เราคือสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้น เราไม่ได้เป็นความคิดหรืออารมณ์ใดๆ แต่คือการรู้ที่กำลังเฝ้าสังเกตการทุกสิ่ง จิตสำนึกอันบริสุทธิ์ คือพื้นฐานของประสบการณ์ทั้งหมดของเรา เป็นสนามที่ความคิด อารมณ์ และการรับรู้ที่เกิดขึ้นและดับไป โดยจิตสำนึกนี้ ไม่ใช่เพียงความรู้สึกว่าตัวฉันมีอยู่ แต่เป็นสิ่งที่ไม่ผันแปร ไม่ถูกแตะต้อง และไม่อาจถูกเปลี่ยนแปลง ด้วยอารมณ์หรือความคิดใดๆ เป็นเพียงแค่ผู้สังเกตการอย่างเงียบงัน ที่ไม่เข้าไปพัวพันกับสิ่งที่ปรากฏใดๆ เราจะเริ่มตระหนักได้ว่า ตัวตนที่จิตใจสร้างขึ้นนั้น เปรียบได้ดั่งหน้ากากที่เราใช้ เพื่อการมีปฏิสัมพันธ์กับโลกภายนอก โดยที่หน้ากากนี้เปลี่ยนแปลงไปตามบริบทของชีวิต ตามบทบาทที่เรารับในขณะนั้น และตามความเชื่อที่เราได้ยึดถือ หน้ากากนี้อาจแสดงเป็นความมั่นใจในที่ทำงาน ความเปราะบางในความสัมพันธ์ หรือความสงสัยเมื่อเผชิญกับสิ่งใหม่ๆ แต่ไม่ว่าเนื้อหาของหน้ากากจะเป็นอย่างไร สิ่งหนึ่งที่คงอยู่เสมอก็คือ ผู้ที่สวมหน้ากากนั้น ผู้ที่เฝ้ามองการเปลี่ยนแปลงอย่างเงียบงัน นั่นคือจิตสำนึกอันลึกซึ้งของเราเอง เมื่อเราตระหนักได้ว่า เราไม่ใช่หน้ากาก ไม่ใช่บทบาทที่ได้รับ ไม่ใช่เสียงในหัวที่พร่ำบอกว่า ตัวเราคือใคร เราก็จะค่อยๆปลดเปลื้องความยึดติด จากอัตลักษณ์จอมปลอม ที่เคยกักขังเราเอาไว้ และเข้าสู่ภาวะของความเป็นอิสระที่แท้จริง ที่ซึ่งความเงียบภายในไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่เป็นความบริบูรณ์ ที่เต็มไปด้วยการตระหนักรู้ โดยในความเงียบงันนั้น เราจะได้ยินเสียงของตัวตนที่แท้จริง ไม่ใช่เสียงที่เอ่ยผ่านถ้อยคำ แต่เป็นการรับรู้ที่ละเอียดอ่อน ถึงความเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสรรพสิ่ง เราจะเริ่มสัมผัสถึงความเชื่อมโยงกับธรรมชาติ กับผู้อื่น และกับจักรวาล ในระดับที่ลึกเกินกว่าการนิยามใดๆ เพราะเมื่อใดที่หน้ากากได้หลุดออกไป ความแยกขาดก็จะสูญสลาย และจะกลับคืนสู่ธรรมชาติที่แท้ของเรา ซึ่งนั่นก็คือ การเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสรรพสิ่ง และนี่คือจุดเริ่มต้นของเส้นทาง ที่ไม่ใช่การแสวงหาตัวตน แต่เป็นการเปิดเผย ถึงสิ่งที่เราเป็นมาโดยตลอด โดยเมื่อเราเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง เราจะเริ่มมีชีวิตที่ศูนย์กลางจากภายใน ซึ่งไม่ใช่จากแรงกระตุ้นจากภายนอก เราจะไม่ถูกผลักไสโดยความกลัว เราจะไม่ถูกชักนำ โดยความต้องการการยอมรับอีกต่อไป แต่จะขับเคลื่อนไปในชีวิต ด้วยความมั่นคง ความสงบ และความมั่นใจจากภายใน เพราะเราได้รู้แล้วว่า เราไม่ได้เป็นผลลัพธ์ของอดีต หรือคำจำกัดความจากสังคม แต่เป็นกระแสแห่งจิตสำนึกที่มีชีวิต มีพลัง และมีศักยภาพอันไร้ขอบเขต โดยในจุดนี้เอง เราจะสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้ง แม้จะไม่มีสิ่งใดภายนอกเปลี่ยนไปโดยทันที แต่โลกภายในของเรานั้น กลับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เราจะเริ่มมองผู้คนที่อยู่รอบตัว ด้วยสายตาแห่งความเข้าใจ แทนที่จะตัดสิน เราจะเริ่มฟังเสียงของหัวใจ มากกว่าคำสั่งของความคิด และเริ่มเชื่อในกระแสชีวิต ที่คอยชักนำเราไปยังหนทางที่ถูกต้อง ที่ถึงแม้ว่าในบางครั้ง มันจะดูสวนทางกับเหตุผลก็ตาม นี่คือการมีชีวิตอยู่ จากสนามพลังงานแห่งการตื่นรู้ ที่ไม่ใช่จากแรงเฉื่อยของอดีต และในสนามพลังงานใหม่นี้ ทุกย่างก้าวที่เราเดินไป จะสอดคล้องกับจังหวะของจักรวาล ด้วยความศรัทธาและการไว้วางใจ ไม่รีบเร่ง ไม่ต่อต้าน และไม่ต้องการพิสูจน์สิ่งใด แต่เป็นการดำรงอยู่ในความเป็นจริง ที่ลึกที่สุดของตัวเราเอง เมื่อเราเชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้จริง จิตใจจะเริ่มสงบนิ่ง แม้ท่ามกลางความเคลื่อนไหวของโลกภายนอก เราไม่จำเป็นต้องไขว่คว้าคำตอบใดๆ เพราะคำตอบที่แท้จริงนั้น อยู่ในความเงียบงันระหว่างความคิด อยู่ในความนิ่งระหว่างความวุ่นวาย และอยู่ภายในความรู้สึกอันเงียบสงบ ที่ไม่ต้องการเหตุผลใดๆมารองรับ ณ จุดนี้เอง เราจะเริ่มตระหนักได้ว่า แสงสว่างไม่ใช่สิ่งที่ต้องค้นหา แต่มันคือสิ่งที่เราเป็นมาโดยตลอด เพียงแต่ถูกบดบังด้วยความเชื่อที่จำกัด ความกลัวที่สืบทอดกันมา และเรื่องราวที่จิตปรุงแต่งขึ้น โดยเมื่อม่านหมอกเหล่านั้นเริ่มจางลง เราจะเห็นตัวเองอย่างที่เป็นจริงๆ ไม่ใช่ในฐานะของใครบางคน ที่ต้องเป็นอะไรบางอย่าง แต่ในฐานะของการดำรงอยู่ ที่เต็มเปี่ยมโดยไม่ต้องพิสูจน์สิ่งใด นี่คือการกลับคืน สู่จุดศูนย์กลางของการตื่นรู้ เป็นการหยั่งรากอยู่ในความจริงอันงดงาม ที่ไม่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ไม่หวั่นไหวต่อคำวิจารณ์ และไม่ถูกผลักไสไปโดยอดีต เราจะเริ่มใช้ชีวิตด้วยความเมตตา เพราะเข้าใจแล้วว่าทุกคนล้วนกำลังเดินทาง ผ่านทางบทเรียนของตัวเอง เราจะเริ่มให้อภัย เพราะรู้ว่าความเจ็บปวดนั้นไม่ใช่ศัตรู แต่มันเป็นประตู ที่พาเรากลับสู่ความรักที่แท้จริง และเมื่อเรายืนอยู่ในความจริงนี้ เราไม่ต้องพยายามเป็นแสงสว่างให้กับใคร นั่นเพราะการดำรงอยู่ของเรานั้น ได้กลายเป็นแสงสว่างโดยธรรมชาติ ไปอย่างเรียบร้อยแล้วนั่นเอง หากคุณชอบเนื้อหา เพื่อการเติบโต และการพัฒนาทางจิตวิญญาณแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องนี้ มาร่วมเติบโตทางจิตวิญญาณไปด้วยกัน Mind Manifest สวัสดีครับ